เวลาถอดล้อนะครับ ทำไมมันถึงฟิตนะครับ ฟิตช่วงนี้ครับ กระทะล้อเหมือนกันนะครับ มันจะฟิตช่วงนี้ ติดคับดุมเลยครับ มันจะคับดุมล้อนี่เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ใช้ปอนวัดครับ คือใช้ปอนวัดล้อน็อตล้อมันก็เหนื่อยนะครับ ยิ่งรถกระบะมันก็จะเหนื่อยมาก ปอนทีก็90 110มันก็จะเหนื่อย ยิ่งบางคันมี6ตัว6 4 24ก็จะเหนื่อยมาก ช่างก็ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจก็เลยอัดบล็อกครับ อัดบล็อกเต็มที่นะครับ อัดบล็อกเต็มที่ เนื้ออลูมิเนียม เนื้อแม็ก มันก็จะย่นออกมาเลย กระทะเหล็กเหมือนกันนะครับ มันก็จะ บี้ออกมานะครับ มันก็จะติดช่วงนี้ครับ เวลาถอดล้อมันก็จะยากครับ เราก็ดกไปกระดกมาก็จะออก แก้ปัญหาก็คือเอาตะไบนะครับ ตะไบเหล็กเนี่ยละเอียดนะครับ ด้านละเอียดนะ ถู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  เพราะว่าเขายิงนะครับ ยิงแรงครับ คือ บางทียิงไป130 140ปอนด์นะครับ บางทีวัดได้ 130 140ปอนด์แบบแค่110ก็แน่นนักหนาเลย แล้วคราวนี้พอยิงแน่นปุ๊บเนื้อนะเนื้อแม็กเนื้ออลูมิเนียมหรือกระทะเหล็กก็ช่างครับ มันก็จะ ตรงนี้มันคับใช่ไหมครับ ตรงนี้มันขยับไปไม่ได้ มันก็จะออกมาข้างหน้านี่ครับ มันก็จะติดครับ เวลาถอดล้อก็จะยากกระดกไปกระดกมา คนก็ต้องเอาค้อนตีนะ แต่อย่าไปค้อนตีโดยตรงนะครับ เอาไม้หมอนรองขอบล้อแล้วค่อยตีนะ หรือจะ เอายางนะครับ เอายางที่เติมลมแล้วกิ้งชนก็ได้ครับ แต่อย่าลืมเอาน็อต คาไว้สักตัวสองตัวให้มัน เดี๋ยวล้อมันจะหลุดมาก็หน้าแป้นแม็กก็จะถลอกครับ นี่ครับ กระทะเหล็กเหมือนกันนะครับ ถ้ายิงก็เนี่ยตรงนี้ครับ ติดดุมครับ เอาออกยาก แก้ปัญหาก็ตะไบนะ ตะไบแค่ช่วงนี้แหละครับ ช่วงที่ยิงน็อตแน่นเกินแล้วก็จะ มันก็จะเนื้อมันจะบานออกมาติดดุมครับ